โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft อยู่กันในตอนที่2นั่นเองไม่ใช่ตอนที่2นะครับ เกือบลืมไปแล้วไหมล่ะว่าตอนที่2นะครับ คือมันก็เป็นตอนที่3เลยครับ ตอนที่2เราลงไปแล้วไงจะมาตอนที่3อะไร จะมาตอนที่2อะไรอีกล่ะนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะลงถ้ำกันนะครับ ซึ่งไปเจอเหมืองร้างอยู่เหมืองนึงนะครับ ไม่เชิงว่าเหมืองร้างหรอก น่าจะเป็นเมืองเก่านะ รู้สึก ยังไม่ได้ลงไปดูเยอะอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีถ่านอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปขุดถ่านขุดไม้ขุดอะไรกันฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลงไปดูถ่านข้างล่างก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เราขาดทอสเยอะเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มทอสฟาร์มอะไรเนาะนั่นแหละ นะครับจำได้ว่าเหมือนขุดถ่านมาเยอะนะครับ นี่แหละเยอะ ภาษาชาวบ้านนี่แหละเยอะ เยอะเท่านี้แหละคุณ มีเท่านี้เลย จริงๆ มีแค่เท่านี้นะครับ นอนไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปขุดถ่านกันนะครับ ซึ่งก็ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปขุดถ่านกัน ถ่านในถ้ำมีเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปขุดถ่านสักครู่หนึ่งละกันนะครับ เมื่อกี้นะครับ อัดไปแล้วปรากฏว่าแอปมันผิดพลาด แอปมันมีปัญหานะครับ มันเลยทำให้ไฟล์เมื่อกี้นะครับ ที่เกือบครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นะครับ ไฟล์หายไปเลยครับ ไม่มีคลิป อยู่ในแกลเลอรี่เลย เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อัดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ยก็จะไปสำรวจข้างล่างมาแล้วเมื่อกี้นะครับทำวอร์เดนสเตลแตกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ถามว่า มันจะหยุดเราได้ไหมมันหยุดเราไม่ได้หรอกครับ <laughs> เราจะต้องเดินทางต่อนะครับนะถ้าหากว่าวอร์เดนมาสเตลแตกเราก็เตรียมตัววิ่ง4x100กันอย่างเดียวนะ <laughs> เตรียมตัววิ่ง4x100อย่างเดียวนะครับนะวิ่ง4x100อย่างเดียวลูกพี่จังหวะนี้นะครับ เราจะไม่เอาของไปเยอะนะครับ เพราะว่าแน็กทำข้างล่าง เพราะว่าแน็กเตรียมข้างล่างไว้หมดแล้วนะครับ คือไปปักไฟไป ทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำรวจต่อได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวนะครับ ดาบพังไปอันหนึ่ง ดาบเจ๊งไปเยอะนะครับ รู้สึก เพราะฉะนั้นเราก็จะคราฟดาบมาเพิ่มครับสำรองอีกอันหนึ่ง ดาบสำรองนะครับ มันต้อง ชีวิตคนเราต้องมีแผนสำรองคุณนะ ถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็ไม่ได้ ถูกต้องไหมมันต้องมีแผนสำรองนะครับ <laughs> ทำวอร์เดนสเตลแตกมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ไม่แล้วประเด็นคือข้างล่างไม่รู้เลยครับว่ามันมีสกั๊กเซนเซอร์อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ครับ จริง ไอ้แท่งแง่งๆเหลี่ยมๆมันน่ะ เดี๋ยวถ้าได้ตัดต่อแล้วจะหาภาพมาแปะให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปกันต่อนะครับ เมื่อกี้เราสำรวจข้างล่างกันไปหมดแล้วเนาะ ยังเหลือท็อตอีกประมาณ3ชุดนะคุณ นะ มันไม่พอ มันไม่จุใจ มันต้องสำรวจเพิ่มนะครับ เป้าหมายของเราในวันนี้คือเราจะต้องเจอเพชรให้ครบ3ก้อนนะครับ ทำ Warden stealth แตกด้วยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็แค่แบบลงไปนิดนึงเท่านั้นเองอะเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นแค่ layer ที่มันยังไม่ลึกเฉยๆนะครับ มันน่าจะเป็นแบบไอ้พวกที่แบบ layer น่าจะสามารถแบบกระโดดลงไปได้อะคุณ ประมาณนั้น กระโดดลงไปได้แต่ต้องมีน้ำรองรับอะโอเคไหม แต่ซอมบี้ skeleton อะไรมันไม่ค่อยเกิดแล้วนะครับ มันจะเกิดก็ต่อเมื่อแบบมีอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองกับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ดูรู้สึกแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นแค่ถ้ำเปล่าน้ำลงไปที่มันเป็นไอ้นั่นเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนู้นเราจะไม่ไปแล้วกัน แต่ฝั่งไฮไลท์คือตรงนี้เนี่ยนะครับ มันคือ Warden นี่แหละนะ เราจะไปกันตรงนี้ต่อนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ทำ4x100นะครับ วิ่ง stealth แตกนะเมื่อกี้เขาบอกว่าให้พกขนแกะไปด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจแต่เหมือนเขาบอกว่าจุดประสงค์ของเกมเนี่ยเขาบอกว่า Warden เนี่ยเขาจะไม่ให้สู้นะครับเขาจะให้เน้นให้หนีกับ stealth อย่างเดียว สาย stealth อย่างเรามันไม่รอดครับ <laughs> มันไม่รอดนะครับนะมันต้องสู้อย่างเดียว แต่ระดับเรามันสู้ไม่ได้นะครับนะเราลงทางนี้มาเลย เราจะไม่โดดลงไปเรื่อยนะครับ เมื่อกี้ก็ stealth แจก ไปยกหนึ่งนะครับ stealth แจก ตรงนี้เลยนะครับ แต่เมื่อกี้มันมีเอฟเฟกต์หน้ามืดตามัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้เห็นมีเพียบเลย นั่นนะครับ ข้างล่างตรงนั้นที่เราปักไฟเอาไว้นะครับ มันเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้นะทุกคนนะ ว่าเราโอ้โห แต่เจอแล้วนะครับเมื่อกี้แต่เจอละไอ้พวก Warden พวกอะไรอย่างงี้นะเมื่อกี้เจอแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาเหล็กไปด้วยดีกว่า โอเค2ก้อนก็ยังดีขำๆนะ อันนี้เป็น spawn ซอมบี้นะครับ ถ้าเราอยากให้ซอมบี้เกิดแล้วก็ทอดออกก็ได้นะครับ <laughs> เอาทอดออกก็ได้ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับนะทำเพื่อความบันเทิงใช่ไหม เฮ้ยอ๋อตรงนั้นมีเพชรอีกก้อนหนึ่งนะครับ ไม่เห็นเมื่อกี้มันอยู่ข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวไปเอาเพชรอีกก้อนหนึ่งด้วยนะครับตรงนั้นน่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ ตอนอัดไปรอบแรกไม่เห็นแต่รอบที่2แล้วมันเห็นวะนั่นดิ <laughs> รอบที่2ทำไมมันเห็นวะเห็นได้ยังไงก่อนนะครับ โอเค อย่า stealth แตกเด็ดขาดนะครับ อย่า stealth แจกโอเคไหมแล้วเมื่อกี้เราเจอเพชรตรงนี้นะครับ น่าจะใกล้ๆนี่ไงอ๋อก็เราก็ปักไฟมาถึงตรงนี้นี่ทำไมเราไม่เห็นน่ะ นั่นสิคุณ ปกติ2ก้อนเลยนะครับ โอเค ขุดต่อนะครับ ไม่รอแล้วนะ3 4 4ก้อนวะคุณ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่5ไหม5เฮ้ยเราได้5ก้อนเลยเหรอ คุณเราได้เพชร5ก้อนเลยวะคุณ เมื่อกี้เราสเตลแตกกันมารอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะไม่พลาดซ้ำนะครับ อย่าขุด นะครับย้ำว่าอย่าขุดเลย คือขุดบล็อกแตกเปราะปุ๊บมันเหมือนมันเป็นเครื่องมันเหมือนมันเป็นคลื่นเสียงอ่ะพอทีนี้มันเป็นเครื่องคลื่นเสียงเสร็จปุ๊บใช่ไหม sculk sensor ทำงาน พอ sculk sensor ทำงานเพราะฉะนั้นอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด sculk sensor ทำงานนะครับ แล้วก็มันน่าจะไปสะกิดต่อม Warden อะไรสักอย่างนะครับเมื่อกี้มันไม่เห็นเนาะ มันอยู่แถวๆนี้แหละมันอยู่ใกล้ๆตรงหน้าตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขุดแล้วแบบมันจะต้องย่อไปอ่ะ ย่อแล้วเดินอ่ะ โดดไม่ได้อ่ะตรงเนี้ยแต่ไอ้ข้างในตัวนั้นแหละประเด็นแน่นอนครับเพราะว่าเจอตัวนั้นไม่ต่ำกว่า2อันเลยนั่นอ่ะ3โอ้โหเจอเป็นแง่งเลยเว้ยเฮ้ยชี้ จะเคซี่วะคุณ ปากไฟมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เราจะไม่สเตลแตกนะครับ เดี๋ยวไว้จะพาเพื่อนมาด้วยรอก่อน ตอนนี้ เดี๋ยวไว้จะพาเพื่อนมาด้วยจริงๆนะมาคนเดียวไม่น่าไหวละฝั่งนี้ มันจะมีเหล็กมันจะมีเพชรอีกหรือเปล่า ขอเพชร5ก้อนแล้วพอใจเลยแค่นี้เลย ตรงนั้นน่าจะมีอีกนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะมีฝั่งอะไรอีกเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูก่อนดีกว่า แต่มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ดิคุณเราจะไม่โดดนะครับเราจะไม่สเตลแตกนะครับ เราจะค่อยๆย่องไปนะคุณ ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ย่องนะครับย่องอย่างเดียวพี่ย่องอย่างเดียวพี่พี่ต้องย่องนะพี่แต่พี่ย่องปุ๊บเราสเตลแตกก็ไม่ทันเลยเราวิ่งหนีไม่ทันเลยนะถ้าเราสเตลแตกอ่ะดูสิคุณ เราจะไม่เดินบล็อกที่มันติดเชื้อนะครับ ไปคุณจะเจออะไรหรือเปล่า จะเจออะไรหรือเปล่ามันจะมีใจหรือเปล่า เราจะเจออะไรดีๆหรือเปล่าแต่ข้างล่างไม่เดินไปแน่ๆเจอเป็นเสาเลย เจอเป็นเสาเลยตรงนั้นน่ะ ชี ตรงนี้น่าจะมีประเด็นป่ะคุณเดี๋ยวขอขุดไม่เราจะไม่ขุด <laughs> เราจะไม่ขุดนะครับ ตรงเนี้ยยังไงมันก็ต้องมีประเด็นแน่นอนเราจะไม่ขุดอะเราวางบล็อกได้ไหม ถ้าวางบล็อก stealth แตกเราวิ่งกลับบ้านเลย โอเค วางแผนก่อน กินอาหารน่าจะได้อยู่นะครับ แต่รู้แต่ว่า เฮ้ยวางบล็อกไว้ไม่น่ามีปัญหาเลยเว้ย โอเคพิสูจน์แล้วนะครับวางบล็อกไว้ไม่มีปัญหานะครับแต่เราต้องโอ๊ย อย่าโดดดิพี่ พี่จะโดดทำไม มันเสียวนะ เดินมาตรงเนี้ย โอ้โห เพชรเพียบเลยว่ะคุณ มันต้องเสี่ยง จังหวะนี้มันต้องเสี่ยงนะครับ เราต้องมี how to อย่างเดียว how to เดินยังไงไม่ให้สเตลแตก นั่นไง โอ้โห เอาใกล้ๆตรงนี้เลยเรือ มันขุดแล้วมันจะร้องไหมอ่ะ ตรงนี้นี่บอดินมันสปอนขึ้นมาได้เลยนะ จะไหวจริงๆเหรอ เพชรตัวนี้ต้อง2ก้อนอ่ะ อยากได้เพชรด้วยสิ กลับบ้านดีกว่า ไม่ไหวแล้วคุณ มองไม่เห็นว่าคุณ โดดขึ้นมาก่อน โอเค เดินกลับก็ได้ เดินกลับก็ได้ เสียวนะครับ มันไม่มีทางที่เราจะสเตลแตกได้เลยอะ เราต้องค่อยๆเดินมาคุณนะ ต้องค่อยๆเดิน ต้องค่อยๆสเตล เดี๋ยวมันสเตลแตกนะครับ เดี๋ยวจะไม่สเตลแตกกันนะครับ เดี๋ยวสเตลแตกขึ้นมา <laughs> ไม่อยากจะนึกสภาพ วอร์เดนโผล่ขึ้นมาต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ เราจะค่อยๆเดินนะครับ เสียวไปไหนวะเนี่ย ปักไฟไปเลยไหม ยังไม่เป็นไรนะครับ ปักไฟตรงนี้ล่ะ โอ้โห ตรงนั้นน่าจะ ขึ้นมาได้เลยนะ โอ้โห แสดงว่าข้างล่างน่าจะมี แสดงว่าข้างหน้าน่าจะมีประเด็นต่อแล้ว เราจะไม่ไปแล้วนะครับ โอเค กลับเถอะ เอาไหม เอาอีกสักทีดีไหม เอาอีกสักทีดีไหม แล้วเราวิ่ง4คูณ100เลย ทำทางไว้ดีๆ ทำทางไว้ดีๆ มันจะได้ไม่สเตลแตกนะครับ ทำทางไว้ดีเลย นี่ ทำทางไว้ดีๆเลย ทางดีที่ไล่ โอเค อ่ะ เอาตรงนี้ แต่จำได้นะครับ ตรงนี้มันจำได้มันจะมีบล็อกสเตลแตกอยู่บล็อกนึงนี่หว่า เสียว โดดเลย ล่อตีน ไปดิคุณ เอาเลยนะ เราจะนับ1ถึง3นะครับ 1 2 3ขุดแล้ววิ่งแล้วโว้ยนะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรเว้ย อ๋อแต่ว่ามันเป็นเลเวลเฉยๆนะถ้าเราขุดตรงนี้พังเราก็จะได้เลเวลนะ โอเค ตื่นเต้นมาก ถามจริงนี่เกมเอาชีวิตรอดหรือเกมผีวะเนี่ย เกมผี เฮ้ย วางบล็อกก็พังวางบล็อกมันก็ทำงานเลยเนอะเซนเซอร์ เซนส์มันแรงไปมา อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ข้างล่างแน่ๆเลย นั่นไงคุณเซนเซอร์อยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคเซนเซอร์อยู่ตรงนั้น เราจะค่อยวางไป วางบล็อกทำหนีที่ไล่ไป วางบล็อกไป ไปดิโว้ยไปดิโว้ยรอเลยเรา ไปดิคุณจังหวะนี้วิ่งวิ่ง วิ่งดิคุณจังหวะเนี้ย ไปโล ไม่เอาแล้วก็ได้เพชรตัวนั้นอะโอเคไม่เอาแล้ว แต่ดีนะที่มันยังไม่เกิดนะครับ โอ้ผมรู้สึกว่ามันจะยังไม่เกิดนะครับ มันจะต้องให้ stealth แตก3รอบกว่าชิบแป๊บเลยจะเกิดอ่ะ มันไม่เกิดหรอก <laughs> อุ้ยไม่เอาเลยก็ได้คุณ stealth แตกขนาดนี้จริงๆ มันต้องพาคนมาเล่นด้วยอ่ะ คนเดียวไม่น่าเหมาะแม่บางทีนะ ไม่ไหวนะบอกก่อนเลย แต่ถ้าพูดถึงว่า diamond เมื่อกี้นะครับ เราได้มาประมาณ5ก้อนบวกกับเมื่อกี้เราได้อีก2ก้อนเราได้อยู่ประมาณ7ก้อนพอดีเราสามารถทำอะไรวะ ทำที่ enchant ของได้แล้วก็ทำสมุด ไม่ใช่ทำที่ enchant ของได้ดิทำ pickaxe ได้แล้วนะครับ ที่เอาไว้ขุด obsidian อะแล้วก็เอามาวิจัยหนังสือกันมา เดี๋ยวเราจะค่อยทำ part หน้ากันก็แล้วกันนะครับถ้าเจอ Warden อย่างนี้ก็4x100อะคุณ อยู่ใกล้บ้านด้วยนะ จริง แต่ยังไม่รู้นะว่าจะเจออะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยวจะหาทางมาสำรวจเองแล้วกัน นะครับเดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนก่อนเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์อะไรนะครับแต่เราทำ stealth แตกไปแล้วประมาณ2รอบนะครับ รอบหน้าไม่ได้ละ stealth แตกไม่ได้ละถ้า stealth แตกอีกปุ๊บมันเกิดเลย งวดหน้า อย่าไปเล่นกับไฟคุณบอกละเอาล่ะก็สำหรับ part นี้นะครับเอาไว้ต่อกันตอนหน้าแล้วกันนะครับ